ไปเดี๋ยวพาไป
ขอกล่องหน่อยกล่องนึงนะขอกล่องหนึ่งกล่องด้วย
ขอกล้องอะไรเจ๊
กล่องไดเทค
กล่องไดเทคอยู่ตรงไหน
กล้องอะไรเจ๊ที่ไหนไม่รู้
เอ๊ะผมจนแค่ไหนผมยังมีตังค์ซื้อเสื้อเลย
เดี๋ยวกราบอาเจ๊ จับให้หน่อยกราบสวัสดีกัน
ที่สัญญาผมยังไม่มีใส่เนี่ยเจ๊
สวัสดีค่ะ
เอาพี่เอ็มไม่มีเสื้อแขน
เจ๊สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมา
ยาวเหรอ
เออ
สาธิตเหมือนเดิมนะคะ
ไม่มีเสื้อใส่
สาธิตอีกแล้ว
สาธิต ครอบอุปกรณ์ครอบระบบแห้งการติดตั้ง
ไม่ทีไร
ไดเทคหรือที่เรียกกันทางศัพท์ช่างนะคะไดเทค system จ้า อ่ะ อันนี้ เรามาดูเอ้าทำไมต้องใส่ซีไลน์ข้างนอกอีกวะ
มันเตี้ย
เออมันเตี้ยนะ
อัน ขาต่ำไป
อ๋อคือเกิดผิดพลาดทางเทคนิค นิดหน่อยเอามาดูกันนะคะ
แต่ของมันแก้กันได้
แม่อ่ะ อืม ไอ อืม นี่ค่ะ อ่ะ ทำไมต้องวางซีไลน์ข้างนอกเพราะมันเตี้ยเกินไปนะจ๊ะ อ้าว แชร์ให้ด้วยแชร์เข้ากลุ่มดีกว่าวะ
จะขายหน้าเอา
อะไรนะ
เปล่าครับ
อะไรไขหน้านะพี่เอ็ม
ผมนี่ไงทำขายหน้า
ไม่เห็นหน้าหรอก
เขาไล่เราอีกแล้วนะคะเราก็มา คั่นเวลาโดยการ เดินแบบบนหลังคานะคะ เพราะเขาไล่เราก่อนแป๊บหนึ่ง
ยอมเจ๊แล้ว
อาจารย์เอายางได้ยางนี่เดินบนหลังคานะคะเนี่ย ตกเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะจ๊ะ ว่าตกจนได้แต่เพราะรองเท้า
หลังคาโคตรชันเลย
เด้อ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  รองเท้านะคะเด้อเด้อ รองเท้าค่ะ รองเท้านะคะที่ใส่ขึ้นหลังคาค่ะผิดระเบียบ ผิดระเบียบเต็มๆจ้ะ
ไม่เห็นเจ๊
โอ้ไม่เห็น นี่สกรูยึดฝ้าอยู่ตรงเนี้ยลุงอ่ะกล่องเหลืองเอามาใช้ก่อนก็ได้เข้าไปแล้วกล่องเหลืองอ่ะ แต่ข้างในยังมีอย่าไปหยิบให้เอ็งหาไม่เจอหรอก
เรามันเป็นกลุ่มเล็กๆไง
เออ
มันเลยไม่เห็น
อันนี้จ้าเขาจะติดตั้งจะเสร็จแล้ววางแบบมัวเดินอยู่อ่ะ นี่จ้าเอาเฮ้ยถ่ายหน่อยให้หน่อยที่อยู่ตรงนู้นถ่ายนางแบบเลยอ่ะ
ไหนนางแบบอยู่ไหน
ช่าง นี่เออ
อ๋อ
แอคกันนะ หากล่องไดเทคก็ไม่มีนะจ๊ะ จริงๆอ่ะมาติดตั้งสีลายด้านในแล้วนะคะแต่เพื่อความไอ้มัน มันทำไมอ่ะมันต่ำไปเลยต้องเสริมหน่อยค่ะ เขาเรียกว่า adapt ค่ะ adapt
อาเดฟนะคะไม่ใช่อาด็อกนะคะ
เออ
<laughs>
หัวเราะหัวเราะไอ้นางกล้องสั่นค่ะกล้องสั่นค่ะเธอกล้องสั่น ให้รีวิวค่ะรีวิวเออ
เหมือนกับจะแตกเลยปุ๊บ
เนี่ยเตี้ยอย่างเงี้ยสาธิตมัน เออ คนดูตั้งหนึ่งคน
คนดูตั้งหนึ่ง
สองคนแล้ว
เออ ให้ใครช่วยฉัน
เดี๋ยวเข้าไปดูอีกคนหนึ่งจะได้เป็นสาว
จึมจึมจึมอาจจะสาธิตวิธีการเต้นบนหลังคา
อ้าว จุ่มจุ่มขนาดไหนเนี่ย อีตี้น้อย
ปาร์ตี้น้อยไง ปาร์ตี้น้อยจะสุดแล้วค่ะ
พอไหมครบพอเนาะ พอดีเลย
ใส่ข้าวข้าว
สิบเก้าตัวแล้วเจ๊
พอดีเด้ใช่ไหม
ครอบอะ
เอาไหนบอกยี่ไอ้สามสิบตัว
สั่งมาสามสิบก็ใช่ของเขามันเปื้อนปูนไงอันสวยๆมีไม่กี่ตัวเราคัดเอา
อ้าวแล้วยังไงแล้วที่เหลือล่ะ
กระโจกไปหมดแล้วมันเปื้อนปูนมากของเขาเหลือจากข้างบนนู่น
นี่นะ แล้ว
อืม
แล้วไงแล้วอันนี้คือใหม่นะเนี่ยใช่ไหม แล้วไม่ไม่เช็ดฝุ่นให้เขาหน่อยไว้กิ๊ฟ
หา
เช็ดฝุ่นให้เขาหน่อย
หาผ้าให้กิ๊กหา
เค้กหาผ้ามาเช็ดฝุ่นให้แกหน่อย
มันฝุ่นเยอะ
เดี๋ยวหาว่าคอคอเก่า
มันอยู่ในร้านมันเก่าๆอยู่มันอยู่ใน
เออ นานกว่าจะออกอ่ะ
อยู่ในข้างบนฝุ่น
อาจารย์อาจารย์อาจารย์สาธิตเสร็จแล้วชอบไออุปกรณ์ครอบระบบแห้งนะจ๊ะ นี่ก็ ขึ้นมาวิ่งเตะฟุตบอลเล่นบนหลังคานะจ๊ะ ขึ้นมารีวิว
ไปเอาผ้ามาเช็ดครอบไง
ภาพสวยๆ
มันไม่มี ไม่มีหรอ
บอกถามลุงอ่ะลุงกับป้าถามว่าขอผ้าหน่อยเงี้ย
ฟองน้ำ
ไม่งั้นก็เอาเสื้อไอ้แจ็คมาเลย ฟิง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  คนเขาอาจจะเบื่อหน้า ช่างหลังคานะคะ <laughs> เอามาเช็ดฝุ่น มันมีแค่นี้เหรอ มีรอบหลังปะ
ข้างหลังเลยครับ
ใส่ยังพี่ครอบอ่ะ
ครอบเจ๊เพิ่งมาครอบข้างนี้
โอ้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 เอาหลบก่อนหลบเขาอีกแล้วครับท่านหลบเขาอีกแล้วครับท่าน ข้างหลังยังไม่ได้ใส่ครอบอ่ะพี่เอ็ม
ใช่ครับ
เออใหม่กิฟเลยว่ะ
เอ้าทำไมได้ไม่เหมือนกัน
อันนี้ต้องเช็ดด้วยนะ ผ้าไอ้นันดีกว่าของไอ้ไอ้ผ้าไอ้กิ๊กดีกว่าของไอ้นันว่ะ ไอ้นันมันทำ ผ้าไม่ได้ชุบน้ำไง กิ๊กเองไม่เองไม่เองไม่ได้ปล่อยจะได้หลบนะ
ไม่ไม่
เดี๋ยวหาไม่เจอ
ไม่เป็นไรเราเจ๊มาก่อนเยอะปล่อยไม่ได้
เออในนี้มีหนาปะวะ ในนี้มีหนาปะ
ปล่อยไม่ได้
ปะ ในนี้มีหนา มีแต่เงามั้ง
ข้างล่างนี้ ไม่มีแต่ที่นู่นอ่ะหลายตัวเลย
เออนั่นมันเข้ามาแล้วนะ อืม
นี่แต่มันอยู่ในนี้เขาปล่อยคิดว่า
เปิดกระจกไว้อยู่ ฮะเปิดกระจกไว้อยู่
โอ้ยกางเกงพี่เอ็มตายแล้ว เอาเพิ่งเห็นเหรอ เห็นตั้งนานแล้วนะ
เพิ่งเห็นไง
อะไร
อาร์ต ตอนนี้มด
ผมจนน่ะ กางเกงกางเกงผมยังขาดเลยเนี่ย
<laughs>
เห็นขาผมไหม <laughs> เสื้อแขนยาวผมยังไม่มีใส่เลยครับ
วอนลูกค้านะคะ พนักงานไอ้ลูกน้องค่ะ ลูกน้องไม่มีกางเกงใส่